เมื่อถึงฤดูการหางานทำเราจะเห็นสาวๆเพิ่งจบใหม่แห่แหนกันไปสัมภาษณ์งาน โดยรวมแล้วแต่งหน้าดูไม่ได้กันเลยตอนนี้ ผมจะมาช่วยทุกคนเอง
นี่พี่
สวัสดีครับให้ผมแต่งหน้าให้ไหมครับ
โทษทีตอนนี้ไม่ว่างค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะพอดีฉันรีบ
ผมชื่อพี่ติงน้องชื่ออะไร
ฉันเสียใจอยู่
สัมภาษณ์งานไม่ผ่านใช่ไหม
คุณรู้ได้ไงคะ
ก็ดูสิขนตาจะร่วงอยู่แล้วแล้วช่วงคอกับใบหน้าโอ้โหคนละสีเลยแล้วดูปากสิ เละเหมือนขี้มูกจะทำอะไรของเธอ
น่าเกลียดมากเลยเหรอฉันเพิ่งแต่งหน้าเองครั้งแรกค่ะ
ดูออกชัดเจนเลยจะรังเกียจไหมถ้ายกครั้งแรกให้ฉันน้องใหม่อายุ20เอาของอายุ50มาแต่งไว้บนใบหน้ามีใครบอกไหมว่าเหมือนมนุษย์ป้าในกระเป๋านี้ทุกชิ้นไม่เกิน60
ทำไมโลโซจัง
เธอเพิ่งออกมาหางานทำค่าแรงต่ำไหมล่ะ
เก่งจังเลยค่ะนึกไม่ถึงเครื่องสำอางราคาถูกจะแต่งได้สวยขนาดนี้
จำไว้ของถูกไม่ได้แปลว่าเกรดต่ำเธอมีความสามารถแค่ไหนคุณค่าก็จะเพิ่มขึ้นที่แท้นี่เองที่ทำให้ปากของเธอกลายเป็นขี้มูก
Double P
ขอถังขยะหน่อย
ค่ะได้ค่ะพี่ติง
นี่แน่
โพสต์คลิปไม่ถึง2วันแป้งฝุ่นของเฮเซโดขายดีจนขาดตลาดลิปกลอสของเรายอดขายตกไป 20% ร้านค้าต่างๆเอาแป้งฝุ่นของเฮเซโดวางไว้ในจุดที่สะดุดตาแถมเอามาวางไว้ใกล้กับ Double P ของเราด้วย
ข้าไม่นานหรอก
ไอ้เจ้าติงนี่ร้ายกาจเหมือนกันนะเอาสินค้าดีสุดของเฮเซโดไปเทียบกับสินค้าแย่สุดของเรา
最後卻想起，唯獨你從未遠離。
自從遇到你，命運無從躲避，想照料你竟多過我自己，也不捨棄。從頭和你和應。